สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันครับมากับ Mercedes-Benz C180 VIP สุดสวยเลยครับ สภาพสวยเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดง 189,000 บาทนะครับ ปี 2005 สวยมากครับคันนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ครับ ขอคลิปขอรูปได้เลยครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ สีสวยสภาพงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ คันนี้เบาะปรับไฟฟ้าครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับ รถสภาพโดยรวมสวยมากครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์ประมาณ 240,000 กิโลเมตร รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนภายในสวย เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS Disc Brake นะครับ ตัวนี้งามสุดสวยเลย ใครที่ชอบ Mercedes-Benz นะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลมีได้ทั่วไปครับ อะไหล่เบนซ์ถือว่าเยอะมากๆด้วย คันนี้งามมากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน นี่เลยครับ ใครที่สนใจนะครับ ชอบ Mercedes-Benz ราคาสภาพสวยมากๆครับ บอกเลยว่าถ้าเราอาจจะเจอหลากหลายราคานะครับ แต่ถ้าสภาพแบบนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องปวดหัว คุ้มและก็สบายใจแน่นอนนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ 189,000 บาท รถพร้อมใช้นะครับ รถดูแลสภาพมาดีมากๆ รถมือเดียวป้ายแดงนี่เจ้าตาถั่วนะครับโฉมนี้เขาเรียกกันแบบนั้นนะครับ นี่นะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลก็ตามแฟนเพจแฟนคลับได้ครับ โดยรวมเราคัดรถเช็ครถสวยๆมาฝากแล้ว ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับ นี่ครับสวยมากๆนะครับ สภาพงามสีสวยเต็มเลยครับ แทบจะไม่เจอนะครับริ้วรอย ใครที่ถูกใจนะครับ ได้สภาพนี้ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องกังวล ว่าจะซ่อมนั่นนู่นนี่ครับนี่ครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มเรียกว่าซื้อสภาพนะครับ ราคาจะเบากว่านี้ก็มีนะครับสำหรับรุ่นนี้ อาจจะเป็นปี 2002 2003 ตัวนี้ได้ปี 2005 ครับ แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์ประมาณ 240,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่เล่นเบนซ์ชอบเบนซ์นะครับ อู่เยอะจริงๆนะครับ บอกเลยว่าอู่เยอะอะไรก็มีได้ทั่วไปนะครับ เป็นรถยุโรปนะครับ รถสวยครับ ภายในสวยหรู ตัวนี้ Memory Set นะครับ Memory เบาะคู่ Memory Set เซตตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งให้กับสมาชิกนะครับ ที่กำลังหาตาถั่วนะครับ ชอบใช่โทรเจรจาโทรสอบถาม รถอยู่มินบุรี เน้นโทรไปก่อนเลยครับ ใครสภาพนี้รับได้คุ้มมากๆครับ สวยหรูดูดีมีระดับแน่นอน ออกมานี่เป็นล้านนะครับ ตอนนี้ขายกัน 189,000 บาทนะครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ สภาพนี้ไม่ได้เจอง่ายๆแน่นอนนะครับ นี่เลยครับ สวยจริงเจ้าตาถั่วคันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆครับ